ปัจจุบันเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลและระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติเข้ามาช่วยเพิ่มผลิตภาพในภาคการผลิตมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการจ้างงานนะคะที่มีการใช้เครื่องจักรในการทดแทนแรงงาน ดังนั้นบุคลากรในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับตัวให้มีทักษะสูง แล้วก็ทำงานกับระบบอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะต้องการทักษะใหม่ๆ ที่พัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ ภัทธิลาเกื้อกิ้มนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนโยบายอาวุโสนะคะ อยู่ฝ่ายนโยบายกำลังคนตามความต้องการของประเทศ สอวช ค่ะ ด้วยสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทั้งของโลกและของประเทศนะคะ ส่งผลกระทบต่อระบบการอุดมศึกษาและการพัฒนากำลังคนของไทยนะคะ ทั้งในส่วนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ ที่ส่งผลต่อรูปแบบของการจัดการศึกษา แล้วก็รูปแบบของการจ้างงาน รวมถึงแพลตฟอร์มแรงงานดิจิทัลนะคะ ที่ส่งผลต่อรูปแบบการทำงานแบบชั่วคราว ซึ่งไม่ได้มีการกำหนดตารางเวลาการเข้าออกการทำงานที่ชัดเจน รวมถึงรูปแบบชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปแบบหลายช่วงอายุ หรือว่า multi stage life นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะทำให้มีความท้าทายในการดำรงชีวิต ความท้าทายในเรื่องของการทำงาน รวมถึงกรอบอนุสัญญาประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะทำให้เกิดความต้องการกำลังคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง โดยเฉพาะคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านพลังงานนะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านการลดผลกระทบของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ รวมถึงความแตกต่างของช่วงวัยนะคะ ที่มีการทำงานระหว่างคนข้ามรุ่นนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อรูปแบบของการเป็นผู้นำรูปแบบการเรียนรู้ แล้วก็รูปแบบการทำงานทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายในด้านกำลังคนในหลายมิติ ทั้งปัจจัยภายนอกและภายใน ซึ่งประเด็นแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างพลิกผัน ส่งผลกระทบต่อการผลิตกำลังคนนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลและระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติ เข้ามาช่วยเพิ่มผลิตภาพในภาคการผลิตมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการจ้างงานนะคะที่มีการใช้เครื่องจักรในการทดแทนแรงงาน ดังนั้นบุคลากรในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับตัวให้มีทักษะสูง แล้วก็ทำงานกับระบบอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะต้องการทักษะใหม่ๆ ที่พัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ อีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนขั้วอำนาจโลกนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการย้ายฐานการผลิตมายังทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนนะคะ ซึ่งประเทศไทยเองนักลงทุนสนใจจะมาลงทุนในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะมีคู่แข่งที่สำคัญก็คือประเทศเวียดนาม ซึ่งเขามีความได้เปรียบทางด้านทรัพยากรจำนวนแรงงาน แล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ดังนั้นประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องวางกลยุทธ์แล้วก็ปรับ positioning เพื่อดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนต่างประเทศมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มทักษะของแรงงานให้เป็นแรงงานที่มีศักยภาพและมีคุณภาพตามที่ภาคธุรกิจต้องการนะคะ รวมถึงอาจจะต้องมีการมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่า แล้วก็เกิด value added ต่อประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change นะคะเป็นหนึ่งในเมกะเทรนด์ที่สำคัญของโลกนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลกระทบต่อการพัฒนาบุคลากรในอนาคต และการพัฒนาเทคโนโลยี โดยเฉพาะเทคโนโลยีในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานไปสู่การใช้พลังงานสะอาด แล้วก็กำลังคนอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ทางด้านพลังงาน แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับบุคลากรในเรื่องของการลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม รวมถึงอาจจะต้องมีการพัฒนากำลังคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง เช่นในเรื่องของความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งจากสถานการณ์นี้จะสะท้อนให้เห็นว่ากำลังคนวัยแรงงานของประเทศเนี่ยเริ่มลดลงนะคะ ส่งผลกระทบต่อผลิตภาพการผลิตของประเทศ รวมถึงรูปแบบวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จาก 3 ช่วงวัยเป็นรูปแบบวิถีชีวิตแบบหลายช่วงวัยหรือว่า multi stage life นะคะ ในแต่ละช่วงวัยเนี่ยไม่สามารถแยกขาดได้อย่างชัดเจนเหมือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็กำลังคนวัยทำงานเนี่ยอาจจะมีช่วงอายุที่ยาวกว่าปกตินะคะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการทำงานที่ผสมผสานของการเรียนนะคะ ซึ่งอาจจะมีการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย หรือว่าการพัฒนาทักษะแบบต่อเนื่องนะคะ หรือว่า lifelong learning นะคะ เพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงานให้กับประเทศค่ะสำหรับสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำนะคะ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีคนจนนะคะ ประมาณ 4 ล้านคน หรือว่ามีจำนวนครัวเรือนมากถึง 1 ล้านครัวเรือนนะคะ ซึ่งความเหลื่อมล้ำเนี่ยจะส่งผลต่อโอกาสในการให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเข้าสู่ระบบอุดมศึกษา ซึ่งระบบอุดมศึกษาเองอาจจะต้องปรับตัวนะคะในการสร้างโอกาสให้เด็กเหล่านี้สามารถเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และอาจจะมีการพัฒนาโมเดลทางการศึกษารูปแบบใหม่ๆนะคะ ให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนรู้คู่กับการทำงาน หรือว่าสร้างรายได้ในระหว่างเรียนนะคะ รวมถึงอาจจะต้องมีการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้น อย่างเช่นหลักสูตร non degree นะคะ เพื่อให้เด็กเหล่านี้สามารถยกระดับทักษะภายในระยะเวลาอันสั้น นำไปสู่การเพิ่มโอกาสในการจ้างงาน แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการได้รับค่าแรงที่สูงขึ้นค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยยังคงพึ่งพิงแรงงานต่างชาตินะคะ โดยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพบปัญหาในเรื่องของการว่างงานนะคะ ซึ่งจากข้อมูล Labor Force Survey นะคะที่มีการสำรวจสภาวะการมีงานทำพบว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ว่างงานทั้งหมดประมาณ 430,000 คนนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นหรือว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนคนว่างงานทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ว่างงานที่จบจากระดับอุดมศึกษานะคะ สูงถึง 220,000 คนนะคะ โดยกลุ่มผู้ว่างงานกลุ่มนี้พบว่ามีอัตราส่วนที่สูงที่สุดนะคะ รองลงมาก็จะเป็นสัดส่วนคนที่จบระดับมัธยมศึกษา แล้วก็ประถมศึกษานะคะ นอกจากนี้คุณภาพและทักษะแรงงานนะคะ ก็พบว่าประเทศไทยยังคงมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพแรงงานนะคะ พบว่าแรงงานทางด้านสเต็มหรือว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรมและคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งสัดส่วนแรงงานสเต็มของกำลังคนหรือว่าวัยแรงงานของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนกำลังคนทางด้านสเต็มนะคะของเราอยู่ที่ประมาณ 19.8% นะคะเมื่อเทียบกับผู้ที่จบการศึกษาทั้งหมดนะคะ ซึ่งประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขามีสัดส่วนกำลังคนในกลุ่มนี้สูงถึง 25-30% ขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้จากการสอบของพิซซ่านะคะ ก็พบว่าคุณภาพทางด้านทักษะการอ่าน ทักษะคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยก็มีผลการสอบที่เป็นระดับต่ำในทุกๆทักษะนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของ OECD นะคะ แล้วก็ในเรื่องของผลิตภาพแรงงานนะคะ หรือว่า labor productivity นะคะ พบว่าประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ 3 ของประเทศอาเซียนนะคะรองจากสิงคโปร์และมาเลเซียนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีค่า labor productivity เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18.62 ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงค่ะ สอวช นะคะได้ร่วมกับบริษัท Iris Consulting จำกัดนะคะ ศึกษาแนวโน้มความต้องการกำลังคน โดยการสำรวจข้อมูลความต้องการบุคลากรทักษะสูงนะคะใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ ในระยะเวลา 5 ปีนะคะ ก็คือในช่วงพ.ศ. 2568 ถึง 2572 นะคะ ได้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและหุ่นยนต์เพื่ออุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อุตสาหกรรมการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารและอาหารแห่งอนาคต อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ อุตสาหกรรมเชื้อเพลิง เคมี เทคโนโลยีชีวภาพ และเศรษฐกิจสีเขียว อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ อุตสาหกรรมดิจิทัล และอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรค่ะ เราจะเรียกโครงการนี้ว่า Talent Landscape นะคะ โดยจะมีการรวบรวมข้อมูลทุติยภูมินะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เปิดเผยนะคะ แล้วก็รายงานต่างๆ ที่เป็นการวิเคราะห์เปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือว่าประเทศในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ใกล้เคียงกับของไทย รวมถึงได้รวบรวมข้อมูลปฐมภูมิจากการสัมภาษณ์ แล้วก็วิเคราะห์กลุ่มอุตสาหกรรมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่เป็นตัวแทนของแต่ละอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะ ไม่น้อยกว่า 315 องค์กรนะคะ เพื่อเราจะนำข้อมูลเหล่านี้ มาวิเคราะห์โครงสร้างอุตสาหกรรม แล้วก็ความต้องการบุคลากรในอนาคตตามตำแหน่งงานที่สำคัญ หรือว่าเรียกว่า critical job นะคะ แล้วก็วิเคราะห์สมรรถนะที่จำเป็นในแต่ละตำแหน่งงานสำคัญนั้นๆนะคะ รวมถึงวิเคราะห์มุมมองผู้เล่นหลักในแต่ละอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบต่อโมเดลการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในอนาคต มาสรุปข้อมูลนัยสำคัญนะคะที่มีต่อการออกแบบโมเดลศักยภาพของบุคลากรในอนาคต เพื่อนำไปเผยแพร่ข้อมูลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ หน่วยงานด้านนโยบาย สถาบันอุดมศึกษานะคะ ภาคอุตสาหกรรมสำหรับใช้เป็นข้อมูลสนับสนุนการกำหนดนโยบาย แล้วก็มาตรการส่งเสริมในการผลิต และพัฒนากำลังคนศักยภาพสูงตามความต้องการของประเทศค่ะ การสำรวจความต้องการบุคลากรในอนาคตนะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะต่อประเทศในการวางแผนระบบการผลิตพัฒนาและบริหารจัดการกำลังคนศักยภาพสูงของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาประเทศนะคะ การใช้ข้อมูลทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพนะคะ ที่สอดรับกับสถานการณ์และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างเช่น ข้อมูลตำแหน่งงานและจำนวนบุคลากรในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ข้อมูลทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานนะคะ จะเป็นตัวสะท้อนให้สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยสามารถกำหนดทิศทางการทำงาน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายและมาตรการสนับสนุนนะคะ สามารถพัฒนาบุคลากรได้ตรงตามความต้องการของประเทศ และสอดคล้องกับสถานการณ์ของโลกนะคะ รวมทั้งก่อให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างสถานศึกษา ภาคอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งเป็นภาคผู้ใช้บัณฑิตเนี่ยได้มีการดำเนินการร่วมกัน และสามารถผลิตบัณฑิตได้ตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถปรับตัวในการกำหนดหลักสูตร รวมถึงการจัดการศึกษาและปรับรูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง และก็ตอบสนองต่อความต้องการได้อย่างแท้จริงค่ะ ผลการสำรวจความต้องการบุคลากรทักษะสูงรายอุตสาหกรรมในอนาคตนะคะ ก็คือในช่วงพ.ศ. 2568 ถึง 2572 นะคะ พบว่ามีความต้องการบุคลากรทักษะสูงในอนาคตจำนวนประมาณ 1,087,548 คนนะคะ สาขาที่มีความต้องการสูงสุดคือการขนส่งและโลจิสติกส์นะคะ โดยมีความต้องการบุคลากรสูงถึง 440,573 ตำแหน่งนะคะรองลงมาคืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และหุ่นยนต์พื้นฐานอัตโนมัตินะคะ ที่มีความต้องการบุคลากรประมาณ 226,423 คนนะคะ ตามด้วยอุตสาหกรรมดิจิทัลนะคะ ที่มีความต้องการบุคลากรประมาณ 7,568 คนนะคะ โดยตำแหน่งที่มีความต้องการสูงสุดได้แก่ตำแหน่งทางด้าน Software Developer นะคะ Data Analyst นะคะ Data Engineer Information Technology นะคะ ตัว Web and Application นะคะ ซึ่งในตำแหน่งดังกล่าวเหล่านี้นะคะ สมรรถนะที่ต้องการนะคะ ก็คือได้แก่คนที่มีความรู้ความสามารถทางด้าน Data Analyst ตัว Software Development Process นะคะ แล้วก็ Artificial Intelligence หรือว่าความรู้ความสามารถทางด้าน AI ค่ะ ในด้านคุณลักษณะของแรงงานที่ตลาดต้องการนะคะ หรือว่าทักษะทางด้าน soft skill นะคะ พบว่าทักษะในการสื่อสารแบบมืออาชีพนะคะ รวมถึงการทำงานเป็นทีมเนี่ย ก็จะเป็นที่ต้องการในทุกอุตสาหกรรมนะคะ นอกจากนี้ทักษะที่มีความสำคัญอื่น ๆ ที่เป็นที่ต้องการสูงนะคะ อย่างเช่น การคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะคะ หรือว่า critical thinking นะคะ ความสามารถในการปรับตัว แล้วก็ทักษะทางด้านภาษานะคะ ก็ยังเป็นที่ต้องการ การคิดเชิงออกแบบหรือว่า creative นะคะ ก็ยังเป็นที่ต้องการสูง รวมถึงความสำคัญในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ก็ยังเป็นตัว soft skill ที่ทุกอุตสาหกรรมต้องการค่ะ ผลการสำรวจความต้องการบุคลากรในอนาคตดังกล่าวนี้นะคะ จะถูกนำไปใช้เป็นข้อมูลตั้งต้นในการศึกษาวิจัยการพัฒนาข้อมูลทักษะ และสมรรถนะในการผลิตบัณฑิต และการสร้างกำลังคนที่พึงประสงค์นะคะ เพื่อกำหนดทักษะและสมรรถนะที่มีความจำเป็น และมีความต้องการเร่งด่วนนะคะ โดยจัดทำตัว Skill Mapping นะคะที่ระบุตำแหน่งงานและทักษะที่จำเป็นตามตำแหน่งงาน เพื่อให้สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยสามารถใช้เป็นแนวทางในการกำหนดหลักสูตร และปรับปรุงหลักสูตรของสถาบันอุดมศึกษาให้เหมาะสม และก็สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือว่ากระทรวงอวนะคะ ก็ได้นำไปจัดทำเป็นประกาศกระทรวงนะคะ เกี่ยวกับทักษะที่พึงประสงค์ของกำลังคนนะคะ เพื่อให้สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยสามารถใช้เป็นแนวทางในการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอน การฝึกอบรมนะคะ เพื่อส่งเสริมทักษะให้ผู้เรียนนะคะ แล้วก็จะนำไปขยายผลสู่การจัดทำ Skill Transcript นะคะ เพื่อเป็น transcript ที่สะท้อนความสามารถของผู้เรียนมีคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติที่สอดคล้องกับตำแหน่งงานนะคะ ซึ่ง Skill Transcript นี้นะคะก็เป็นประโยชน์ต่อภาคอุตสาหกรรมนะคะ ในการที่จะรู้ทักษะความสามารถของบุคลากรในการทำงานค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ข้อมูลนะคะผลการสำรวจนี้ไปใช้ในการกำหนดทิศทางวางแผนการจัดสรรทุนรัฐบาลนะคะ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เพื่อดูว่าการกำหนดสาขาทุนที่ประเทศต้องการเนี่ยมีสาขาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จำนวนที่เราจะส่งคนไปศึกษาต่อเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ข้อมูลเหล่านี้ไปกำหนดสาขาทุนนะคะที่ประเทศต้องการได้ค่ะ การสำรวจข้อมูลความต้องการบุคลากรในอนาคตนะคะ สามารถใช้ในการกำหนดทิศทางและก็วางแผนการพัฒนากำลังคนนะคะ สามารถใช้ในแพลตฟอร์ม STEM Plus นะคะ เพื่อระบุสาขาสำคัญตำแหน่งงานที่ประเทศต้องการ รวมถึงสามารถวางแผนการพัฒนาหลักสูตรนะคะ ที่เป็นการฝึกอบรมระยะสั้นนะคะ ว่ามีสาขาสำคัญอะไรบ้างที่ประเทศต้องการ เพื่อให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี แล้วก็ให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีสำหรับการฝึกอบรม แล้วก็สิทธิประโยชน์ภาษีสำหรับการจ้างงานค่ะ สามารถติดตามผลการสำรวจได้ที่เว็บไซต์ สอวช นะคะ www.nxpo.or.th ค่ะ ปัจจุบันนะคะ สอวช ได้เผยแพร่รายงานผลการสำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรายงานผลการสำรวจเนี้ยจะมีนัยสำคัญต่อการออกแบบโมเดลศักยภาพของบุคลากรทักษะสูงในอนาคตนะคะ เพื่อสะท้อนนโยบายการอุดมศึกษาและการพัฒนากำลังคนทักษะสูงของประเทศ รวมถึงมุมมองของผู้บริหารที่มีต่อการพัฒนากำลังคนในอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะ โดย สอวช เนี่ยได้จัดทำหนังสือในรูปแบบอีบุ๊กนะคะ เพื่อเผยแพร่ผลการสำรวจให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานทางด้านนโยบาย สถาบันอุดมศึกษาและภาคอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อใช้เป็นข้อมูลสนับสนุนในการกำหนดนโยบาย และมาตรการส่งเสริมการผลิตและพัฒนาบุคลากรศักยภาพสูงตามความต้องการของประเทศ หวังว่ารายงานผลการสำรวจฉบับนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน เป็นข้อมูลสำคัญในการกำหนดนโยบายในการผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศ ช่วยส่งเสริมให้สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยมีการปรับตัว เพื่อให้สามารถผลิตและพัฒนากำลังคนได้ตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรมในอนาคตนะคะ